เป็นไปได้ไหมครับที่เราจะชดใช้กรรมให้หมดสิ้นในนรก แล้วค่อยมาเกิดเป็นคนดีไม่มีอะนะ เราต้องเข้าใจให้เข้าใจก่อนนะว่าการไปอยู่ในภพภูมิต่างๆไม่ว่าจะนรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดามันไม่ใช่ไปเกิดเพื่อชดใช้กรรม มันไปเกิดเพราะตัณหาคือความอยากเราอยากไปเกิดในนรกมันจึงไปไง เพราะจิตสุดท้ายก่อนตายเราไปอยากเกาะอยู่กับอกุศลอยากคิดเรื่องไม่ดีไง เราเลยไปตกนรกดังนั้นนรกมันเป็นภพภูมิหนึ่งที่เราต้องไปแต่มันเป็นภพภูมิที่เป็นการจองจำทุรนทุรายมันไม่ได้มีความสุขมันจึงเรียกว่าทุกขติ ไม่ใช่ว่าเป็นไปการไปชดใช้วิบากกรรมนะ อ่า มันไปรับผลจากการกระทำแน่นอนมันต้องรับผลจากการกระทำอยู่แล้วเพราะเราทำกรรมอะไรมันต้องรับผลไง แต่ถ้าเราตายไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเราก็ไปรับผลในฐานะเดรัจฉาน เราตายไปเกิดเป็นเทวดาก็ไปรับผลในฐานะเทวดา เราตายมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ไปรับผลในฐานะมนุษย์เราตายไปเกิดเป็นเปรตก็ไปรับผลในเปรตเราตายไปเกิดในนรกก็ไปรับผลของนรก เข้าใจหรือเปล่าเหมือนเราเกิดมาเป็นมนุษย์เราก็รับผลจากการกระทำในฐานะของมนุษย์ มนุษย์สามารถรับผลของการกระทำอะไรได้ล่ะจนเป็นโรคป่วยไข้เสียใจพัดว่าผิดหวังเป็นหนี้ ผัวทิ้งเมียทิ้งนี่ไงความทุกข์ของคนในโลก นรกก็เหมือนกันความทุกข์ของนรกคืออะไรก็ไปรับผลตามเหตุตามปัจจัย อะไรอ่ะว่ากันไปอ่ะจองจำทุรนทุราย เหล็กหลอมด้วยไฟ ละลายด้วยไฟกอกลงปากทะลุถึงท้อง อะไรก็ว่าไปตามเหตุตามปัจจัยอ่ะของนรกก็ไปหาอ่านเอา เราทุกวันนี้ยังเข้าใจผิดกันมากว่าเราเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมหรือไปนรกเพื่อชดใช้กรรมชดใช้กรรมเสร็จแล้วเกิดมาใหม่เกิดมาเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเป็นคนดีบริสุทธิ์ผุดพอง มันไม่ใช่นะ คนละเรื่อง แล้วในขณะที่อยู่ในโลกในในในนรกเนี่ยคิดกุศลออกไหมคิดไม่ออกเลย ถ้าหลุดจากนรกมาได้คิดกุศลได้ก่อนตายจากนรกกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ เราจะเอาโภคทรัพย์มาจากไหนจะถามแค่นี้มีโภคทรัพย์มาเหรอไม่มี มันจึงเกิดมาพิกลพิการซ้ำซ้อน อ่าบ้านจนอยู่ตามข้างถนน นอนหมากัดแทะ หมาเลียหน้า นอนเป็นซากเป็นศพเกิดมาไม่นานก็ตายอายุสั้นเพราะอะไรมันทำโภคทรัพย์ในนรกไม่ได้อะเกิดเป็นมนุษย์ก็จริงแต่เกิดไม่นานก็ตายถ้าจิตสุดท้ายของการเกิดเป็นมนุษย์ตัวนั้นดันไม่ได้คิดกุศลอีกกลับไปใหม่อีก อ่า หรือกลับไปเกิดเป็นนรกแทนอีกกลับไปเกิดเป็นเดรัจฉานอีก ดังนั้นคนที่เกิดขึ้นมาเป็นเด็ก ตายตอนเป็นเด็กแล้วเกิดความทุรนทุรายจะเป็นจะตายสมมุติเกิดมาสามขวบ จิตสุดท้ายก่อนตายดันคิดอกุศล อุตส่าห์ได้เกิดมาเป็นคนแท้ๆเรียบร้อยเลยไหลไปใหม่ไปเป็นเดรัจฉานอีกแล้วยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ดังนั้นการเกิดเป็นมนุษย์มันจึงยากมากการเกิดเป็นเทวดามันจึงยากมาก พระพุทธเจ้าเลยบอกไงว่าในปัจจุบันขณะนี้เราทุกคนเกิดเป็นมนุษย์แล้วเร่งทำความเพียรในฐานะมนุษย์ให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ให้ได้ปิดนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตให้ได้ในชาติปัจจุบันไม่ต้องไปรออะไรอีกแล้วทำในชาตินี้เลย จะไปขวนขวายอะไรกันอีกล่ะเอาในชาติปัจจุบันนี่แหละเพราะเราเกิดเป็นมนุษย์แล้วจะตายไปอีกจะไปหลุดอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ มันลำบากมันยากเย็นมากนะในการเกิดเป็นมนุษย์และในการจะทำให้ตัวเองรอดพ้นมันก็ยากอีกเช่นเดียวกัน มันเข้าใจผิดกันหลายชั้นนะมันเลยยังติดอยู่กับความทุกข์จมอยู่กับความทุกข์จมอยู่กับโลกสงสารมานั่งกังวลอยู่กับเรื่องที่ไม่ควรจะเป็น หันกลับไปสนใจในอริยสัจสี่ได้แล้วเลิกสนใจเรื่องพวกนี้แล้วเสียเวลามากเลยมัวแต่มานั่งกังวลอยู่กับอะไรก็ไม่รู้